นี่ก็เป็นความคืบหน้านะครับ ชานชาลาในย่านของ สถานีโพรงมะเดื่อนะครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูขบวน บรรทุกหินนะครับ เจ้า DD51 1137นะครับ พาขบวนบรรทุกหินนะครับ มาจอดอยู่ที่ สถานีโพรงมะเดื่อนะครับ นี่นะครับขบวนบรรทุกหินนะครับ มาจอดคู่กับ 08-32U นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวอัดหินเข้าใต้หมอนด้วยนะครับ ตัว รถจักรบำรุงทางสีขาวนะครับ นี่นะครับ มาจอดอยู่นี่เองนะครับสำหรับขบวนบรรทุกหินนะครับ